สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องศรัทธาตังหลาย วันนี้ผมจะมาอู้เถิงคาถาขอฝนตี้อยู่ในธรรมปื๊นเมือง ตี้จื้อว่ามัจฉาพญาปลาจ้อน ซึ่งพิมพ์เผยแพร่โดยสำนักพิมพ์ธาราทองการพิมพ์นะครับ ซึ่งคาถาขอฝนเนี่ยตี้ผมจะเอามาบอกต้านตังหลายตี้มันอยู่ในธรรมเนี่ย ซึ่งต้านก็เกยฟังไปละ น่าจะเกยฟังไปละ ถ้าต้านตังหลายได้ฟังธรรมตี้ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้ก็คือธรรมมัจฉาพญาปลาจ้อนเนี่ย ซึ่งในธรรมเนี่ยมันจะมีคาถาในก๋านขอฝน ซึ่งเป๋นคาถาตี้พญาปลาจ้อนน่ะ ก็คือพระโพธิสัตว์ โพธิสัตว์เจ้าสมัยเสวยจาติเป๋นพญาปลาจ้อนนะครับ ได้ท่องคาถานี้เพื่อขอฝน ตี้ผมเอามาเผยแผ่เพื่อต้านตังหลายจะได้เอาไปใจ๊เนาะ เอาไปขอฟ้าขอฝนหื้อได้ตก คาถาก็จะมีต๋ามนี้นะครับ ยะโต สะรามิ อัตตานัง ยะโต ปัตโตสมิ วิญญูตัง อาภิจานามิ สัญจิญจะ เอกะปานัมหิ หิงสิตา เอเตนะ สัจจวัชเชนะ ปะชุนโน อภิวัสสตุ นี่นะครับ คาถา เพื่อต้านตังหลายจะได้เอาไปใจ๊ในก๋านขอฝน ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ป้อแม่ปี้น้องศรัทธากู้คู่กู้คนนะครับ สวัสดีครับ